สวัสดีค่ะ เที่ยวทั่วไทยคลิปนี้จะพาทุกคนไปชมวัด วัดที่ไหนนั้นติดตามชมนะคะ ไปกันเลยค่ะ นี่ก็คือวัดบ้านด่าน ตั้งอยู่ตำบลสร้างปี่ อำเภอราศีสไลย จังหวัดศรีสะเกษนะคะ เรามาดูความวิจิตรงดงามทางด้านสถาปัตยกรรมสีขาวล้วนๆนะคะ ของผู้ออกแบบนะคะ สวยงามมากตระการตามาก เดี๋ยวเราเข้าไปชมด้านในกันเลยนะคะ ตรงนี้นะคะก็คือความวิจิตรงดงามของวัดบ้านด่านนะคะ เราจะเห็นเป็นสถาปัตยกรรมที่เป็นสีขาวล้วนๆนะคะ เดี๋ยวเราขึ้นไปยังวิหารด้านบนกันเลยนะคะ ตามมาเลยค่ะตอนนี้นะคะเราอยู่บนวิหารด้านบนนะคะ เป็นสถาปัตยกรรมที่สวยงามมากนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะคะ ก็สามารถที่จะแวะเข้ามาชมความวิจิตรงดงามของวัดได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะดูไปรอบๆวัดนะคะ ว่ามีความงดงามขนาดไหนตรงนี้ก็คือเป็นที่รับบริจาคนะคะ เพื่อที่จะต่อยอดที่จะสร้างวิหารของเรานะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะคะ ที่จะทำบุญก็สามารถที่จะเดินทางมาที่บ้านด่านตำบลสร้างปี่ อำเภอราศีสไลยจังหวัดศรีสะเกษได้เลยนะคะ ตอนนี้วิหารของเรายังไม่แล้วเสร็จนะคะ ก็รอรับการบริจาคจากเพื่อนๆทุกคนนะคะ ใครมีจิตศรัทธาก็สามารถที่จะเดินทางมาร่วมบริจาคได้นะคะ
หมายเลขบัญชีของของวัดก็มีนะครับ
เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ ว่าจะพาเพื่อนๆทุกคนไปที่วัดไหน รอติดตามชมนะคะ